สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ก็เดินทางมาถึงกลางเดือนกันแล้วนะคะ แต่ว่าตลาดนะคะก็ยังดูไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่พักตัวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะ ก็นิ่งๆอยู่ในช่วงกรอบประมาณ 1,400 ถึง 1,420 นะคะ แถวๆนี้ก็ดูแล้วยังน่าจะทรงตัวในกรอบนี้ต่อไปนะคะ ช่วงสั้นเนี่ยสัญญาณขายที่เกิดจาก Modified Stochastic ในช่วงท้ายตลาดวันนี้เนี่ยทำให้วันนี้มีโอกาสทางลงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากยังอยู่ในกรอบแล้วก็ยังคงแนวรับไว้ที่ 1,400 ถึง 1,390 แล้วก็แนวต้านก็ยังจำกัดที่ 1417 ถึง 1420 นะคะ ก็แนะนำว่าระยะสั้นลงมารอที่แนวรับ แล้วก็รอสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือก่อนกลับเข้าเก็งกำไรตามรอบนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว IVL นะคะ IVL ก็ภาพรวมยังคงดูดีจากการยก High ยก Low ขึ้นได้ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดพักตัวไปก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบแนวโน้มที่เป็น Up Trend ได้นะคะ แล้วก็มี EMA 25 รองรับไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็น่าจะขยับขึ้นตามรอบได้ รับที่ 23.4 นะคะ ต้าน 24.5 กับ 25 บาท แล้วก็ Cut Loss ที่ 23.1 ค่ะ ถัดมาเป็น STPI นะคะ ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะสร้างฐานได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะขยับตัวขึ้นต่อตามรอบนะคะ ตามสัญญาณหนุนจาก Modified Stochastic ที่ฟื้นตัวขึ้นจากเขต Oversold นะคะ แรงซื้อก็เริ่มหนาแน่นค่ะ แนวรับจะอยู่ที่ 14.7 นะคะ แนวต้าน 15.4 กับ 15.9 แล้วก็ Cut Loss ที่ 14.4 ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น WHA นะคะ ตัวนี้เครื่องมือตัวหลักๆเนี่ยให้สัญญาณได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ EMA ระยะสั้นก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับพยุงราคาไว้นะคะ แล้วก็คาดว่าจะดีดตัวขึ้นทดสอบ EMA 75 กับ 200 วันที่อยู่ด้านบนนะคะ คิดเป็นแนวต้านประมาณ 3.46 ถึง 3.50 บาทได้นะคะ รับที่ 3 บาท 28 สตางค์ คัทลอสที่ 3 บาท 20 ค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ